เป็นหมายที่ ดีนะฮะ คลองระพีพัฒน์นะครับวันนี้ก็ จะมาตกปลาหน้าดินนะครับ ริมทางเลยนะฮะ ก็คือถ้าเจอร่มไม้นี่จอดได้เลย บรรยากาศดีครับ มีคนตกตลอดนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมแบบนี้มันก็โอเคคือมันมี social distance ค่อนข้างสูง นะครับดีกว่าที่จะ อยู่เฉยๆมาหาปลากินนะครับ มาหาปลากิน นี่คือสภาพน้ำน้ำเวลานี้ก็นิ่งนะตะกั่วก็แทบไม่ต้องใช้เลย นะครับผมเอาเหยื่อที่หมักไว้เมื่อคืน เป็นลำ แล้วก็ขนมปัง แล้วก็มี ขนมปังนี้ผสมมะพร้าวคั่วด้วยไข่ไก่นะครับหมักไว้ ให้มันมีกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อย เดี๋ยววันนี้ดูครับว่าจะได้ปลาอะไร มีแรงกระตุกเล็กๆนะฮะ ครั้งนี้มีกระตุกแรงหนึ่งครั้งนะฮะซึ่งผมคิดว่าน่าจะติดละแต่ตัวไม่ใหญ่ ต้องลองดู ว่ามันอาจจะเป็นเศษอะไรนะฮะก็เปิดหน้ารอไว้เบามากแบบปลาน่าจะไม่ไซส์ไม่ใหญ่มาก ต้องลอง กระตุกนิดนึง ไม่ได้ <laughs> โอ้ ฟันใหม่ คันนี้นะฮะก็ ไม่แข็งมากอ่อนนะฮะก็ โอเคผมชอบนะฮะแล้วก็ รอก Scorpion นะครับ ไซโคน เหวี่ยงเบาๆก็ไปไกลแล้วนะครับใช้ได้เลยนะฮะนี่ไม่ได้ตีแบบแรงๆนะฮะ ถ้าเหวี่ยงแบบเบาๆ ห่วงตะกั่วไปลูกเล็กๆลูกนึงนะฮะเพราะว่าน้ำค่อนข้าง กระแสน้ำแรงนิดนึงนะก็ไม่อยากให้มันพัดไปไกล ให้มันอยู่ข้างหน้านี้ก็มีปลาตอดอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง ใจเย็นอีกนิดนึงนะครับ เปิดหน้ารอก เสียงเคาะ นะฮะ ให้ปลา ดึงไปคันเบ็ดเราจะได้ไม่ตกน้ำ ขี้เกียจว่ายน้ำวันนี้อากาศร้อนแต่ไม่อยากลงน้ำ เดี๋ยวรอดู ตอนนี้คือทุกคนก็ได้เห็นนะครับรอกแล้วก็คัน หมาป่านะฮะรุ่น Eugene เอส พี หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม เอช นะครับ ตอนนี้เรียกว่าการส่งเนี่ยดีส่งสายออกไปดี แต่ ยังไม่รู้สมรรถภาพในเรื่องของการ เก็บสายเวลาได้ปลาเป็นยังไงหรือความอึดคงทนของอ ตัวคันนะฮะถ้าเจอน้ำหนักปลาเยอะๆซึ่ง ผมก็ใฝ่ฝันทุกคลิปนะครับว่าจะได้เจอปลาที่มัน ตัวใหญ่แบบโทฟี่เลยแต่ว่า ชีวิตนี้ไม่รู้จะได้จริงๆหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังพยายามต่อไป วันนี้ก็มาแนะนำหมายที่ คลองระพีพัฒน์นะฮะ บรรยากาศดีเหมาะสำหรับการพักผ่อน ในช่วงที่โควิดกำลังระบาด นะฮะ แล้วก็อยู่คนเดียว มี social distance ที่ ค่อนข้างสูงนะไม่มีใครมารบกวนเราอยู่คนเดียว อีกอย่างหนึ่งคือว่า เราก็จะได้มีอาหารกลับไปนะฮะช่วงนี้ก็ กินปลาเป็นหลักนะครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไปซื้อไม่ไปซื้อตกกินเองเลยนะสบายใจดีไม่ต้องไป เจอผู้คนมากมายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าหรือว่าจะกินแกลบ หรือจะกินอาหารปลา มีแรงกระตุกแรงขึ้น เรื่อยๆ มีหวังไหม ขออีกทีนึง มีนะฮะปลาแต่ว่าตัวน้อย อันนี้เราปล่อยนะ นะครับ แล้วก็ การใช้เบ็ด ยี่ห้อ หมาป่ากับรอก Scorpion ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เราปล่อยก่อน วันนี้ก็แค่นี้ครับสำหรับหมายคลองระพี พัฒน์ ปล่อยลูกปล่อย